สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ Honda HR-V ใหม่ครับ มาในรหัสที่เป็น eHEV นะครับ ก็คือในรุ่นที่เป็นไฮบริด ก็เป็นสัญญาณครับที่จะบอกว่ารถยนต์ เริ่มจะเข้าสู่อีกเจเนอเรชันหนึ่งนะครับ จากการที่ใช้เครื่องยนต์ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ก็เริ่มจะมีระบบไฮบริดเข้ามาช่วย นะก็อย่าเพิ่งมองไกลไปถึงเทคโนโลยีของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เพราะว่าอันนั้นมันต้องรอความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน เอาว่าแต่วันนี้ใครที่พร้อมใช้ก่อนก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าจะถามว่าพร้อมจริง ๆ วันนี้รถอย่างพวกไฮบริด plug-in hybrid นี่แหละ คือมันพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีข้อจำกัด ไม่ได้มีข้อติดขัดอะไร ในส่วนของ Honda HR-V เนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยออกมาก็ต้องบอกว่าได้รับความนิยมด้วยสไตล์การที่เป็นรถ crossover นะครับ แล้วก็ มีหลาย ๆ คนบอกว่าขับสนุกช่วงล่างเกาะถนนดีนะครับ แต่มาวันนี้เนี่ยเพิ่มนอกจากในเรื่องของระบบที่เป็นไฮบริดคือเป็น eHEV ของเขาเนี่ย ก็ได้ทั้งในเรื่องแรงม้าแรงบิดที่เพิ่มเติม เพราะว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ แรงม้าที่ได้ก็อยู่ที่ 105 แรงม้า นะส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยก็ให้แรงม้าอีก 131 แรงม้า แรงบิดของเครื่องยนต์เนี่ยประมาณ 120 กว่านิวตันเมตร ส่วนแรงบิดของมอเตอร์เนี่ยอีกประมาณ 253 นิวตันเมตร นะครับก็บวกดูเอาเนี่ยแรงม้าก็ 200 กว่าแรงบิดก็ประมาณ 300 กว่าก็ต้องถือว่าเพิ่มสมรรถนะ ให้กับการขับขี่ของเจ้า HR-V คันนี้ขับได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับคันที่ขับอยู่เนี่ยเป็นตัวท็อป 1,179,000 บาทนะ ก็เรียกว่ามาแบบมาครบมาจัดเต็มมาเลย คนที่ชอบ HR-V เนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาจะชอบในเรื่องของ การเกาะถนน ความสนุกในการขับขี่ แล้วก็เป็นประเภท ความโดดเด่นความชอบของคนชอบ Honda ก็คือในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของการออกแบบนะครับซึ่งในเจเนอเรชันนี้ในรุ่นนี้เนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับห้องโดยสารเนี่ยผมว่า นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยนั่งสบายนะครับอย่างผมเนี่ยตัวใหญ่ๆนั่งเข้าไปในตำแหน่งคนขับเนี่ยถือว่านั่งสบายพวงมาลัย multifunction ตัว Paddle Shift เรียกแบบรถทั่วไปคือ Paddle Shift แต่ตรงนี้เขาไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์นะ เดี๋ยวหลายคนจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีตัวเลขขึ้น Paddle Shift ตัวนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการดึงครับ หรือบางทีในรถไฟฟ้าเขาเรียก curls คือดึง generate ในเรื่องของไฟ กลับเข้าไปในแบตเตอรี่ อย่างพอเรากดลบปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำเหมือนนะฮะแต่มันไม่ได้เปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำนะ ลักษณะมันจะหน่วงมากขึ้น ในขณะที่กดเป็นบวกก็คือหน่วงน้อยสุดนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นขีดๆเนี่ยขึ้นเอาไว้นะครับ4ขีดด้วยกัน จะหน่วงมากหน่วงน้อยก็ว่าไป ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ หน้าจอระบบความปลอดภัยนะครับ ผมบอกแล้วชอบที่สุดของ Honda ไม่ว่าวันนี้จะมี Honda Sensing อะไรเพิ่มเติมขึ้นมา อันนั้นเป็นผลพลอยได้ แต่ถ้าถามผมชอบเลยมากที่สุดผมชอบมองด้านข้างทางด้านซ้าย ถ้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ย กล้องที่อยู่ในกระจกมองข้างซ้ายเนี่ยมันจะติดขึ้นตรงนี้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวแค่กดปุ่มตรงก้านไฟเลี้ยวนะครับเนี่ยกล้องก็จะโผล่ขึ้นมา มันเหมาะอย่างยิ่งกับการจราจรในประเทศไทย ซึ่งรถค่อนข้างจะจอกแจ๊กจอแจ สวนทางวิ่งย้อนศรเสียบซ้าย มุดซ้ายนะครับ กล้องตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยอื่นๆที่เตือนมา มันมีเรื่องตลกอย่างหนึ่งเลยคือทีมงานผมโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยเขาเรียกรถรุ่นนี้นะครับ ว่าเป็นรุ่นจิ๊กซอว์ ซึ่ง ผมก็พยายามหาเหตุผล แล้วก็เลยต้องถามเขาว่าเอ๊ะทำไมคนเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นจิ๊กซอว์เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าซันรูฟนี่แหละครับ ซันรูฟเนี่ยด้านหน้านี่ก็เป็นมือเปิดนะฮะใช้มือเปิดแผ่นบังแดดตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็ที่เรียกรุ่นจิ๊กซอว์เพราะข้างหลังเนี่ย มันใช้เป็นลักษณะ manual ครับปลดล็อกให้เห็นเป็นหลังคาซันรูฟหลังคาแก้วนะครับ ก็มีแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นบังปิดเอาไว้ตรงนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนอาจจะไม่รู้เหมือนผมเพิ่งรู้เพราะนั้นก็ถ้าเขาเรียกว่ารุ่นจิ๊กซอว์ก็จะได้รู้ว่าเหตุผลว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ คันนี้เหรอเนี่ยกดคันเร่งดีครับขับสนุกเกียร์ในลักษณะที่เป็นลักษณะเหมือนเกียร์ CVT เนี่ยกดปุ๊บมันก็ไหลเลย นะครับได้ยินเสียงนะฮะปื๊ดพอผมยกปุ๊บยังไหลพุ่ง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 อยู่ นะครับ ระบบเบรกนะครับดิสเบรกก็ทำงานได้ สบายใจนะครับแต่ว่าในย่านความเร็วสูงๆนี่ต้องเผื่อระยะเบรกหน่อยหรือจะใช้การ เหมือน shift down นะครับดึงช่วยตรงนี้ก็ ทำให้ ได้อารมณ์แล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นการเก็บเสียงในห้องโดยสาร มีนิดนึงอ่ะ คือเนี่ยผมขับอยู่ประมาณ100-110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางด่วน รู้สึกว่า เก็บเสียงจากพื้นถนนเนี่ย คือไม่ค่อยซอฟเสียงเท่าไหร่เก็บมาหมดเลยเนี่ยได้ยินชัดเจนนะครับผมว่าอาจจะต้องนิดนึงแต่ไม่ต้องไปเพิ่มตัวเก็บเสียงนี่ไม่ต้องไปเพิ่มที่ฮิตกันนะ ไอ้เส้นที่มาติดขอบประตูอะไม่รู้เลยความรู้สึกผมคือผมมันขี้เหร่คือมองจากด้านนอกเห็นเป็นเส้นยางปิดอยู่อย่างนั้นอ่ะอย่างที่สองก็คือพอมันแน่นเนี่ยบางทีมันทำให้เกิดแรงอัดอากาศ ในรถยนต์คือถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆอ่ะผู้ผลิตรถยนต์เขาก็ติดมาให้แล้วนะครับ อันนี้คือมันอยู่ในเกณฑ์รับได้ นะผมว่าแล้วก็แล้วแต่ความชอบนะถ้าใครอยากติดก็แล้วไปแต่ถ้าเป็นผมผมว่ามัน ไม่คุ้มค่าคือเสียเงินเปล่าแล้วผมก็ดูว่ามันไม่ได้สวยงามด้วยดูเกะกะลูกตาว่าถึง HRV eHEV คันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า เขามี ตัวแรงม้าแรงบิดเนี่ยมากกว่าตัว City แล้วก็ City Hatchback ที่เป็น eHEV เหมือนกันเนี่ยนะครับทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้ารวมๆก็ประมาณสักเกือบๆ30แรงม้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะรู้สึกได้ว่า ปื๊ดปาดปื๊ดปาด ตอบโจทย์มากกว่า นะครับในตัว City eHEV แล้วก็ City Hatchback eHEV นะ เข้าโค้งพวงมาลัยยังนิ่งครับช่วงล่างนิ่งขับสนุกเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ เป็นสิ่งที่ Honda ยังคงเอกลักษณ์เขาไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ กับเรื่องของความสนุกในการขับขี่ ทำให้ไม่แปลกใจนะว่าวัยรุ่นทั้งหลายก็มักจะนิยมชมชอบ รถในตระกูล Honda นี่แหละ แต่มันจะมีข้อจำกัดหน่อยนึงนะผมบอกก่อน คือพอเป็นรุ่นที่เป็น eHEV เนี่ยคุณอย่าไปได้หวังปรับแต่ง modify เครื่องยนต์อะไรผมว่า มันจะยุ่งยากนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เป็น HRV รุ่น Generation ใหม่เนี่ย ก็ ตัดเรื่องพวกการปรับแต่ง modify พวกนี้ไปซึ่งผมเข้าใจเองว่าลักษณะของรถอย่าง HRV มันก็ไม่ได้เหมาะที่จะไปปรับแต่งอะไรเพิ่มนะมันไม่ใช่แบบ City ไม่ใช่แบบ Civic อ่ะ คือถ้าเป็นในกลุ่มนั้นเนี่ยโอเควัยรุ่นอาจจะเอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ทั้งตัว City ทั้งตัว Civic แต่ว่าตัว HRV เนี่ยก็ใช้งานเหมือนเป็น รถอเนกประสงค์ รถสำหรับ แม่บ้านนะครับใช้งานเน้นในเรื่องของการคุ้มค่านะเน้นตรงนี้เป็นหลัก ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับแล้วก็เปลี่ยนได้น่าสนใจสำหรับ HRV eHEV ใหม่ตัวนี้ 1 คือในเรื่องของเทคโนโลยี eHEV ที่เป็นไฮบริด มาช่วยให้ประหยัดมาช่วยให้สมรรถนะดีขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับรูปลักษณ์รูปโฉมให้มันดูมีความทันสมัยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงจุดเด่นหลักๆของเขาคือในเรื่องของความสนุกในการขับขี่ซึ่งยังคงมีอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าต้องยอมรับแต่สิ่งที่ติไว้หน่อยก็คือเรื่องของ 1 การเก็บเสียงในห้องโดยสาร 2 ความคล่องตัวในการใช้งานนะครับอย่างที่บอกคือด้านหลังเนี่ยตัวแผ่นซันรูฟที่จะเปิดเนี่ยต้องใช้มือปลดออกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ต้องชั่งใจดูเอาว่าคุณชอบแบบไหน
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ